红中
ไหลไป
两倍，红中
วายมา มีตัวเชื่อมไหมเนี่ย เออ
条
อุ้ยสี่เหลี่ยม
五倍
เปิดนี้สี่เหลี่ยม มันเรียกว่าตัวอะไรนะ
红中五倍
เอาเรื่องอยู่นะ เปิดนี้นะคะ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะคะ ไอสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมอ่ะ มันคือตัวอะไรนะ จำไม่ได้อะ ถ้าใครรู้อ่ะ เม้นบอกกันได้นะ แบบ อ่า ไพ่นกกระจอกอ่ะ เป็นอะไรที่สัญลักษณ์คือจำไม่ได้เลยนะ เรียกสอง เรียกห้า เรียกหนึ่ง และห้าสองหนึ่ง มันก็ดันแบบว่า อ่า เป็นตัวกลมกับตัวขีดอีกนะ ไม่มีหนึ่ง มั่วแล้ว <laughs> ไปค่ะ เฮ้ย สี่เหลี่ยม มา เอาดีๆ คอมโบแบบ ได้อยู่นะฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่หน้าเกมเส้นทางมาจองนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ วันนี้นะคะ เรามีทุนเข้ามา หกร้อยเนาะ เออ ปั่น เป็นยี่สิบแล้วกันเนาะ สามสิบกว่าหมุนนะ ก็มาค่ะ มาติดตามรับชมกันนะคะ ว่ามาจองเวย์วันนี้จะปังหรือเปล่านะ ไหลไป วายมา มีตัวเชื่อมไหมเนี่ย เออ อุ้ยสี่เหลี่ยม เปิดนี้สี่เหลี่ยม มันเรียกว่าตัวอะไรนะ เอาเรื่องอยู่นะ เปิดนี้นะคะ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะคะ ไอสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมอ่ะ มันคือตัวอะไรนะ จำไม่ได้อะ ถ้าใครรู้อ่ะ เม้นบอกกันได้นะ แบบ อ่า ไพ่นกกระจอกอ่ะ เป็นอะไรที่สัญลักษณ์คือจำไม่ได้เลยนะ เรียกสอง เรียกห้า เรียกหนึ่ง และห้าสองหนึ่ง มันก็ดันแบบว่า อ่า เป็นตัวกลมกับตัวขีดอีกนะ ไม่มีหนึ่ง มั่วแล้ว <laughs> ไปค่ะ เฮ้ย สี่เหลี่ยม มา เอาดีๆ คอมโบแบบ ได้อยู่นะ ห้าไหล อืม ไม่มีตัวไหลต่อ สองได้แบบนี้ มา เฮ้ย scatter อืม มาหรือเปล่า scatter อีกหนึ่งตัว ไม่เข้า เฮ้ย เปิดนี้ก็เบาๆนะคะ อีก ห้าร้อยสิบแปด ปั่นเฉยๆ bet ยี่สิบนี่ก็เอาได้อยู่นะ
两倍，
五条
三倍，
มา เฮ้ย ตัวจีนสีแดงช่องสาม เอ้าวายกันสวย เฮ้ย คอมโบมาอีกแล้ว เปิดนี้นะคะ ก็เอาเรื่องเลยนะคะ ได้มา สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ไปค่ะ ปั่นจนกว่าจะเข้าอ่ะ เลิศ คอมโบคือมาแบบไม่หยุดเลยนะ ไหลไป scatter นี่มาเฉียวๆนะ สองตัว เฮ้ย มาจองวันนี้ คอมโบคือสุด ไหลอีกแล้ว มา ดูดิ เพื่อนๆ อย่างเอาเลยอะ คอมโบเปิดนี้นะ อีก สองพันสามร้อยเก้าสิบหก แต่ละเปิดคือแบบหนักหน่วงจุกๆเลยนะ ไหลไป ไหลไป ไม่ไหล มา ดูดิ คอมโบล้างต้องหลายทีอะ scatter แบบว่า ไม่โผล่มาเลยอะ อ่ะ โผล่มาแล้วหนึ่ง โอ้โห เปิดนี้เอาเรื่อง ก็ได้มาอีก สองพันเจ็ดร้อยสิบแปด นะเพื่อนๆ แต่ละเปิดคือแบบ อืม ขอถอนคำพูดได้ไหมที่เมื่อกี้บอกว่าไม่เข้าก็จะเลิก เอ้ย จะปั่นจนกว่าจะเข้าอ่ะ ขอถอนคำพูดแล้วกันว่าถ้าไม่เข้าก็จะเลิกแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่ามันเกิน limit ที่เราตั้งไว้แล้วนะ มาไหม ไม่เข้าก็ยังไม่เข้า ดูจะเข้ายากวันนี้ แบบเอาจริงได้แค่นี้ก็จะเพ่นแล้วเนี่ย อืม เน็ต เน็ตค้างอ่ะเพื่อนๆ อ่ะ เน็ตก็ไม่ดีนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากไว้แค่นี้แล้วกันเนาะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีจ้า